ปู นั่งเข้าใจและล่ะที่ปูเว้าทุกสิ่งทุกอย่างนั่นน่ะอ้ายก็คือกันเด้อ
อันใดอรชร
คันเจ้าบ่อยากให้อีพ่อกับอีแม่เป็นห่วงแต่ข่อยก็โอนห่วงบ่ได้คือเก่านั่นล่ะ
สมาห่วงอย่างมันใหญ่ไปแห้ง
แนวมีผัวเป็นหอดนายกมือนี่แห้งมือบุญมืองานผู้สาวมาแต่กรุงเทพกรุงไทยแห่งหลายข่อยก็ห่วงเจ้าเป็นธรรมดานั่นล่ะเนาะสิงหาเนาะ
โอ้ย
ครับเอื้อย
เศร้าเนี่ยเศร้าเนี่ยเศร้าเนี่ยอรชร เจ้ากสิยาออกหน้าออกตาหลายไทยบ้านไทยเมืองเพิ่นหัวเป็นคุณนายนายกขนาดยุซื่อๆได้เป็นคนแห่งเมืองอยู่นี่แหม่
โอ้ย แต่ออกหน้าออกตาปานนี้ยังบ่สนใจข่อยอยู่อันงานหลวงเราบ่เคยขาดงานลาดน่ะก็เฮ็ดเนี่ยเป็นหยัง
โอ้ยเศร้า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 
เอื้อยครับแม่
อยากตายเทศบ้านเทศเมืองเหรอ
อรชร เป็นเมียนายกมันต้องใจทุนๆดิอรชร ลูกแม่เอ้ยประชาชนพเลือกเขามาแล้ว ต้องทำใจให้มัน ทุน ลูกแม่ยังน้อยหนุ่มอาสามารับไต่คนได้ดอกเพิงพา พวกพ่อลุงแม่ป้าก็ยองว่าพลาดี แต่วิธีนายกเป็นไผ่สิมาหู แต่งตัวลูดูโก แต่ภาษีสังคมเงินนั้นบ่ได้ปอง เบิดหน้าไปหลายทงลงสมัครเลือกตั้ง ก็ยังได้แม่นว่าบุญ ลูกแม่เอ๋ย
นั่นฟังแม่บอกผู้เป็นเมียก็อย่าเว้าจู้จี้ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ต้องเกื้อกูลสามีสิ่งบดีบอกคนบอกเข้าใจบ่ละช่อนเจ้านี่
เข้าใจแล้วล่ะใจเย็นๆนะไปหยังเจ้าก็ได้ ตัวไปนี่ข่อยสิฟังความเจ้านักเบาข่อยสิซอยอย่าคิดเล็กคิดหน่อยอย่างงอนข่อยหาลวงเกินได้เด้
เอาตามนั่นละอรชอนคนแห่งเมื่อยมาจู้จี้
อ
สิงหากันยา
ครับแม่
บักลาอยู่ซอยงานอายเด้อลูกเด้อ
ครับแม่พ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมสองคนที่ซอยการซอยงานไอ้ท่านว่ายังเต็มที่เลยครับแม่
ดีมากดีมากดีมาก
แม่พอ
อย่างลูกล่ะ
มื้อนี้ลูกมีเรื่องปรึกษาได้พอ มื้อนี้นะมื้อบุญบั้งไฟบ้านเฮามีประกวดขบวนฟ้อนพร้อมได้แม่ ทีมลูกสาวผู้ใหญ่กับเขาประกวดคือกันพ่อกับแม่อย่าให้เสียชื่อลูกไผ่กำนันเด้อ
บ่ยากบ่ยากพ่อกับแม่เป็นกรรมการบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงเอาจังสี่เด้อสิงหากันยากันว่า
ครับพอ
เดี๋ยวพ่อกับแม่กับอรชรนี่สิเดินทางไปงานก่อนเด้อลูกหลาเด้อ
ครับพอ
เดี๋ยวบักหลาจะค่อยนำกลพอมาเด้อ
เดี๋ยวผมสินำไปเด้อพอเด้อไปไปไป
ไปไปเท่า
เดี๋ยวจังน้ำอีพอไปไปอรชอน
เฝ้ามาเด้อ
เบิ่งเอาอีพอกับอีแม่เด้ออรชอนเด้อ โอ้ยฝนตกอันใดล่ะสิงหา
ไอ้ท่านว่า เดี๋ยวผมกับกันย่าสิไปเบิ่งการเบิ่งงานทั้งพุ่น
ไปเบิ่งการเบิ่งงานดังพุ่น
ครับไอ้
โอ้เดี๋ยวไอ้สิถ่ายอยู่นี่เด้อสัน ไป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 
เบิ่งแล้วฝ่าวน้ำมาเด้อไอ้เด้อ
เดี๋ยวไอ้สิเบิ่งทางนี่ถ่าโอ้ยฝนก็จะเป็นตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะมันสิคือบ่ละบุญบังไฟปีนี้มันสิได้แห่บ่ มันสิได้แห่อยู่บ่แม่ แห่ตี เออแห่กะแห่สนะ
โอ้ย
แค่แน่ล่ะละฝนน่ะนะ
ฝนแห้งตก มันเป็นคนหนีเบิดจากวัดระบ่เนาะสิได้แห่บ่บุญบังไฟ
โอ้คนบักหลายหนึ่งโอ้ตาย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 
เอ้า ผู้ใดล่ะ
โอ้ยคือบ้าน้อเนาะ
ว่าเป็นผู้ใด
เสียงผู้ใดก็เป็นคุณละบัดเดียว
สวัสดีครับท่านนายก
เอ้า พี่ท่าบ่
เป็นจังใดเนาะครับอ้ายคือมายืนอยู่ผู้เดียวจังสี่ฝนแห้งตกแห้งลงเดี๋ยวมันสิบ่สำบายเด้ครับ
ป้าดอายเลยว่ามันผู้ใด คือเป็นเสียงคุณสนอกบัดใดแท้แม่นพิธาลูกแม่บุญเพ่งต้นอีเมียแม่นบ่
แม่นละครับอ้าย
บ้า ดคือผู้ดีแต่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ผมเป็นประธานผาปานับว่าเป็นภาลาเนาะอ้ายเฮาได้พอกัน
แม่นละพิธา
ต่างคนต่างเติบใหญ่ก็ได้ไปต่อสู่ตามเส้นทางชีวิตบ่ได้พอกันโดนเนาะอ้ายเนาะ
แม่นละพิธา ดีใจหลายอ้ายพ่อน้อง ลูกของละอ่องสี ปานสตีน้อสาวจังแม่นขาวนอน้อง
ว่าจังสันเนาะ
อ้ายท่านว่าทรงสายตาเนมจ้องมองเธอสิเพื่อปวง โอ้นอดวงดอกสอนมาลำฟ้อนปันละนอ
โอ้ยคนอีหยังมาปากหวานแท
โอ้ย้เว่าป่านเคยซิมเลยถอพิธาเจ้ากระไดเนาะ
แม่นอ้ายลืมสั้นบ่
เริ่มหยังละบัดนี้
ฝนตกบ่ทันเศร้า เฮามาไปหลบฝนอีกบ่โดนก็คงเอื้อน
น่านเอื่อนแทบูฝนกระเดยเมียเอ้ย
อีกอันหนึ่งน้องสิน้ำหาเพื่อนเทิงไทยเฮือนน้องกับแม่ ลงกันแต่เศร้าเศร้า ฝนเศร้าแล้ว จังพบกัน เด้อพี่เด้อ
ปาดพิธา เฮานี่ก็บ่ได้พอกันโดนแล้วเนาะพิธาเนาะ
แม่นอยู่ไอ้
เจ้าคือส่งขาวส่งผู้ดีเฮ็ดจูนพูนอยู่แถวพิธา โอ้ยจังเหมือนผู้ดีคักอีเมียเอ้ยขาวกับพอง
โอ้ย ไอ้ท่านว่ากระได
เอ้ามันยัง
ค่ำกะขาวสองค่ำกะขาวไม่ย่องตะกันอยู่นี่พี่ท่าก็อยากอายเป็นอยู่ได้อาย
โอ้ยสิมาอายอย่างนอกคนหูจักกันเนาะพิธา
ก็อยากอายแล้วเนาะ
ว่าแต่พิธาไปอยู่กรุงเทพคุณไทยโดนนะสำบายดีบ่พิธา
สบายดีอยู่อายว่าสิมายามอีเมียนี่แหละคิดฮอดแล้วแห้งสันเด้
ว่ายามอีแม่บัดตี
แต่ว่าเป็นจังไดอายซุมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าได้ เป็นฮอดหน้ายกแล้วเวียกการเวียกงานเป็นจังไดยากแน่บ่
โอ้ยเบียกการเบียกงานอายน่ะหลายแห้งพิธามีน้องไส้กระบ่เป็นก้าวเป็นกระบวนมันติดผู้สาวซะได้เดี๋ยวนี้
นี่
โอ้ยไอ้เราเมื่อย
ไอ้สิงหานั่นตี
กันยา มาทำไมล่ะ
แมน เออ
มันหอดเวลาเปิดการเปิดงานแล้วอ้ายเฮาให้ตะเกียดหยังอยู่
คิดพอสมัยตะกี้เราพิธาเนาะเขาเลี้ยนน้ำกันนะแม่จะชื่อได้บ่
จื้อได้แล้วเนาะอ้ายว่าเรื่องสมัยตะกี้น่ะมวนคืออ้หยังนี่ตัว
เนาะ โอ ยเว้าน้ำมู
มวนมวนยังว่าสมัยนี้มันเป็นอีหยังมันเป็นน้ำหยังสะเด
นั่นละติดลม
มันเป็นน้ำตามยุคตาม
เดี๋ยวนี้
ไอ้ท่านว่า
สมัยมันต้องโอ้ย
โอ้ หามึงเอ้ยกำลังเข่าได้เข่าเข็ม
เอา
ไม่ยังนอนในสิงหาฮะ
มันได้เวลาเปิดการเปิดงานแล้วเว้าวันมูอยู่หันละ
ในเวลาเปิดการเปิดงานแล้วตีโอ้ยกับเบ้าน้ำนองซ่าอยู่นี่ล่ะบ่ได้พ่อดนสะดิเดี๋ยวนี้นะ
เออ น้องทางไหนอีก
เอ้ากับบักพิธาลูกแม่บุญเพ่งอะไรจะเจือนมาได้บ่เดี๋ยวนี้
เฮ้อ พี่ท่าที่ไอ้
แมนพิธา
ลาพี่ท่า
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆสิงหากันยา
ไปเบิ่งน้องทำไม ป้าโต
สวัสดีครับอ้าย
ดีแห้งสะดิเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยบ่ได้พ่อกันดน ผู้ขาวผู้ดีครับ
มารอบนี้เจ้าคือสูงแท้ <laughs> บอก
มันกินนมหลาย
มาละลายยอมบ่พอกันดนหลายโอ้ยเป็นได้ลาสบายดี
สบายดีอยู่ครับอ้าย
ดีแล้วดีแล้วที่โตมาอ้ายท่านว่า
อะไรนะสิงหา
ทางผู้นั้นเพื่อนจัดตั้งขบวนทาอ้ายไปเปิดการเปิดงานแล้ว
จัดตั้งขบวนทาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับอ้าย
เอาไปสะตัวปะนี่โอ้ยทาไอ้ผู้เดียวตีว่าอยู่นี่
ไปตัว ผู้เดียว
โอ้ยตายตายตายหูซึกผิดแต่เนาะบัดนี้เนาะ
ไม่เวลาแล้ว
ไปเฮ้าบัดนี้